ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหยกกำลังจะไปเสม็ดนะคะ โดยที่เราจะใช้การเดินทางโดยเรือนะคะ ขาไปเราจะไปสปีดโบ๊ทขากลับเราจะกลับเรือช้านะคะ สปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ 15 นาที
ใช่ค่ะ
ขากลับใช้เวลาเรือช้าใช้เวลาประมาณ 50 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ โอเค เราใช้บริการของคุณเมย์นะคะเดี๋ยวหยกจะใส่เบอร์คุณเมย์ไว้ให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะสปีดโบ๊ทเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เรือช้าเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นท่าเรือของทางเทศบาลนะคะ แล้วก็ถ้าใช้บริการกับคุณเมย์ก็คือจอดรถฟรีด้วยนะคะทุกคน
4 โมงค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ เราจะข้ามไปประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ
อันนี้ตั๋วเป็นตั๋วไปกลับนะคะลูกค้าขาไปลูกค้าไปสปีดโบ๊ทนะขากลับกลับเป็นเรือช้านะคะ
รู้แล้วพี่เขาแจ้งมาแล้ว แล้วก็ 709 กำลังจะมา
ค่ะ
รอบเรือช้าจะมี 8โมง9โมงเที่ยงบ่าย2
อีกคันหนึ่งสองคน
4โมงและ5โมงมี6รอบต่อวันนะคะยังไงก่อนกลับลูกค้ามาถึงท่าเรือหน้าด่านก่อนรอบเรือที่ลูกค้าต้องการจะขึ้นก่อนเวลาสัก 15 นาที
แขกลุงยุงอยู่ไหนอะแม่
ถ้าเกิดไม่เจอเลยยังไงติดต่อกลับมาเบอร์นี้ได้เลยไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่นะคะ
แขกที่ตะยุงเอามารถสีแดงอยู่ไหน
ค่ะ
ตั๋วเป็นตั๋วเปิดถ้าลูกค้าตัดสินใจค้างเพิ่มไม่มีปัญหานะใช้ได้1เดือนนะคะตั๋วนะคะ
อ๋อ
ยังไงขากลับเก็บไว้ห้ามทำตั๋วหายเด็ดขาดนะ แล้วก็ขากลับนะคะเรือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าขึ้นเรือ
พ่วงพี่เขาไปรอเรือ
แล้วเรือไม่ได้มาส่งที่ท่าเรือนี้นะลูกค้าโทรหาเราเบอร์นี้ได้เลยเดี๋ยวเรามีสามล้อบริการไปรับนะคะเพราะว่าขากลับเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวรอท่าใดท่าหนึ่งนานเกินไปอะค่ะเขาก็เลยให้ขึ้นร่วมกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
จ้า
ได้ค่ะ เรียบร้อยจ้ะทุกคนได้มาแล้วห้ามหาย
ไปค่ะ ไปขึ้นสามล้อไปลงเรือค่ะ
โอเค เราไปขึ้นสามล้อกันค่ะ เพื่อลงเรือนะคะ
ค่ะไปค่ะ
โอป้า come on เขาก็มีสามล้อไปส่งที่ท่าเรือฟรีนะคะทุกคน คันนี้ มีการฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อย ว้าขึ้นมาแล้วนะคะ Pay already. นี่ Pay already. This one don't
Don't lose.
Don't lost นะ นี่นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นที่จอดรถ ก็จอดได้ฟรีเลยนะคะ ปกติต้องจ่ายตังค์นะคะ ค่าที่จอด แต่ว่าเราจองมา จอดได้ฟรีเลยค่ะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเข้าจุดคัดกรองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรถจะไปรอขาออกฝั่งนี้นะคะ
โอเคค่ะ
สัมภาระใส่ในรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาลงเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปรอฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะเดินตามนี้เลยค่ะมันจะมีช่องรอ
โอเคมาโก ค่ะ
ระวังหัวนะคะ
ค่ะ เรามาจุดคัดกรองก่อนนะคะทุกคน โอ้ยมีนกหนึ่งตัว Checking first ลงชื่อ หรือว่าสแกนคะ
อยากได้แอลกอฮอล์บ้างอะ ดูใครรักเปิด
ขึ้นอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือใช่ไหมคะ
ค่ะ
สปีดโบ๊ท
자, 이제 저희들은 배 타러 갑니다. 여기 1인당 200바트로 쇼부를 받아요. 갈 때, 꼬사메 들어갈 때는 스피드보트고, 나올 때는 슬로우 보트예요.
เวลาขากลับอย่าลืมนะคะอย่าลืมโทรมานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องเดินนะคะแล้วก็ตั๋วเรือเนี่ยมันเป็นไปกลับแล้วนะคะขากลับไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจยังไงโทรมาหาพี่เมย์ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ย้ำคือลูกค้าอย่าลืมโทรแค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ได้โทรก็ต้องเดินแน่เลยมันไกลอะค่ะ
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเอารถสามล้อไปรับนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาแล้วสปีดโบ๊ท this โอเค เราจะไปสปีดโบ๊ทลำนี้นะคะ
아, 그래, ผมช่วยครับ
เอาชุดเดียวกันนะหรือเมื่อกี้ลูก
15분 걸린대요, 15분. 스피드보트 타고 꼬사메로 갑니다. 스피드보트 타고 왔는데, 이거는 바나나 보트 같아요.
<laughs>
아, 장난 아니네. 아, 15분 동안 바나나 보트를 타고 왔대요. 아, 스피드보트였는데. 아, 진짜 엉망이다. 파도 다 맞고, 눈은 따갑고, 바닷물에 오, 파도 칠 때마다 지금 붕붕 떠다녔어요, 지금. 스피드 팡팡.
와.
생명의 위협을 느끼는 것 같아요, 지금.
เอ อ
다음에 안 타야지.
<laughs> นี่นะคะผ่านจุดคัดกรองตรงนี้ค่ะ แล้วนะคะที่พัก นี่ ดูสะอาดนะคะ ที่นี่ Sunrise Villa Resort นะคะ คือวิวก็ดีมากเลย ติดกับท่าเรือนะคะ เดินมาได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ มีที่นั่งนะคะ ได้วิวดีมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถเดินไปหาดทรายแก้วได้นะคะที่นี่ ที่ Sunrise Villa Resort ค่ะ เตียงนุ่มด้วยนะคะทุกคน โอเคเลยค่ะ แล้วก็ดูแบบ โอเค ยังไม่ได้เก่านะคะยังดูใหม่อยู่นะคะ ที่นอนยังดูแบบโอเค สะอาดนะคะทุกคน ดีมากค่ะ สรุปได้วิวด้วยนะคะ คือมองออกไปก็เป็นวิวแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็น เห็นเรือหนึ่งลำ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ห้องน้ำก็พอใช้ได้นะคะ ไม่ถึงกับดีมาก แต่ว่าก็ใช้ได้ เดี๋ยวเปิดห้องน้ำให้ดู ประมาณนี้ค่ะ ก็ยังดูแบบไม่เก่านะคะ ยังดูใหม่เลยนะคะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ โอป้ากำลังกินค่ะ
อร่อย
กินข้าว <laughs> นี่นะคะ ห้องพัก ทางนี้เลย ซันเซ็ตทางนู้นนะคะ เว้ย โอเค อ่า อืม ว้า โอ้
You need to bring the beat back. Blow my whistle, baby. Blow it like you mean.